นะครับ แต่ว่าจะมา อ่าตอบคอมเมนต์หน่อยนะครับ มีอยู่คอมเมนต์หนึ่งที่คอมเมนต์เข้ามาแล้วต้องรู้สึกว่า ต้องหลอกบอกเลยนะครับ ว่าเจ็บปวดมากๆกับคอมเมนต์ที่เขาคอมเมนต์เข้ามา คือสิ่งที่คนคนนั้นเขาพิมพ์มาเขาเรียกว่า เหรียญคีย์บอร์ดเนี่ยมันมันเกินความเป็นจริงมากๆ คือผมเนี่ยนะครับเป็นบัณฑิตพราหมณ์นะครับอยู่ข้างหลัง ผมไปศึกษาร่ำเรียนมาจนเป็นพราหมณ์มาเรียบร้อยนะ เพราะฉะนั้นคำว่าพราหมณ์เนี่ยที่วิทยาลัยเชตวันจะบอกว่าพราหมณ์เนี่ยก็คล้ายๆกับพระ ต้องมีศีลห้าที่บริบูรณ์สมบูรณ์มากๆ จึงจะสามารถเป็นหมอพราหมณ์ได้ นะครับผมเป็นหมอพราหมณ์ผมมีศีลห้าที่ค่อนข้างบริบูรณ์นะเพราะผมไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ และตัวผมเองเนี่ยก็คิดว่าผมไม่ได้ทำผิดทำนองคลองธรรมอะไร ผมใจซื่อมือสะอาดผมทำทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์ใจเวลาที่ผมไปทำพิธี มันจะได้ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ และเวลาที่ผมก่อนหลับก่อนนอน ผมก็ไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับ บางครั้งในช่วงเช้าถ้าตื่นมาทำบุญแต่ใส่บาตรเนี่ยผมจะพยายามใส่ทุกวันไม่ให้ขาด นะครับ แล้วในเรื่องของการทำวัดเช้าเนี่ยผมก็จะทำในบางช่วงบางวัน แต่ว่าการสวดมนต์ไหว้พระตอนเย็นนั่งสมาธิผมทำทุกวันอยู่แล้ว เป็นปกติธรรมดานะครับ ผมถือว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ได้เบียดเบียนใคร และเวลาผมจะหลับจะนอน ผมจะไม่ได้คิดอย่างอื่น ผมจะใช้คำว่าภาวนาพุทโธอย่างเดียวอยู่ในใจ เพื่อที่จะให้จิตเนี่ยมันนิ่งมันสงบ แต่พอมาเห็นคอมเมนต์นี้นะครับ คอมเมนต์ในของชาวราศีกัน แต่ว่าตอนนี้ผมก็บล็อกเขาไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าผมรับไม่ได้กับสิ่งที่เขาทำมา มันเป็นการกระทำที่แบบรุนแรงมาก คอมเมนต์เข้ามาในลักษณะที่แบบ มีอยู่คำหนึ่งที่ผมพอรับได้คำว่า คำว่าหมอดูกับหมอเดามีเส้นบางๆ อันนี้พอรับได้นะครับ อันนี้ผมถือว่าผมพอรับได้ เพราะว่าหมอดูเนี่ยแน่นอนแหละนะฮะเพราะว่าเราดูดวงเนี่ยตามลัคนาราศีเกิด หรือตามไพ่ยิปซีตามเลขศาสตร์ตามอ่า ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทยต่างๆ ก็ต้องดูตามวันเดือนปีเกิด มันก็ย่อมต้องมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ อันนี้ผมพอรับได้ แต่คำหนึ่งที่คนคนนี้ใช้แล้วเป็นคำที่ต้องบอกว่าน่าเกลียดมากๆ ก็คือคำว่า คำว่าหมอดูกับหมา นะครับ หมาสุนัขนี่เลยคำว่าหมอดูกับหมาเนี่ย มันเหมือนกันนะไม่ต่างกันเลยเขาบอกอย่างนี้คือเป็นคำพูดที่แบบฟังแล้วมันจี๊ดเลยจี๊ดในใจเลยเจ็บปวดทันทีเลยผมรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณพูดมันไม่ใช่นะมันไม่ถูกต้องนะหมอเขามีหน้าที่รักษาคนไข้ มีหน้าที่ช่วยเหลือคนเจ็บไข้ได้ป่วย ในกรณีถ้าเป็นหมอเป็นแพทย์ ถ้าเป็นหมอดูนะครับ ก็ทำนายดวงชะตา แต่ว่าจะดีจะเลวอันนั้นอยู่ที่ตัวของบุคคลแต่ละคน ถ้าคุณมองคุณเปรียบเทียบคนคนหนึ่งอย่างผมเนี่ยนะฮะเป็นเป็นหมาเนี่ย ผมมองว่าคุณเองก็ไม่ได้ต่างอะไร นะครับหรืออาจจะต่ำด้อยกว่าผมด้วยซ้ำไป คือรู้สึกเจ็บปวดมาก เพราะฉะนั้นเวลาคุณเจ็บไข้ได้ป่วยคุณจะไปหาหมอสินะครับสำหรับเมนนั้น คุณก็ไปให้หมามันรักษาดูแลให้นะครับ ในเมื่อคุณมองว่าหมอกับหมาเนี่ยมันคืออันเดียวกันใช่ไหม นะครับ แต่ผมอยากจะมา แก้ให้ให้รายละเอียดว่าผมเป็นหมอดู แต่ผมมีความเป็นหมอพราหมณ์อยู่ในหมอดูด้วย คำว่าหมอดูทั่วๆไปอาจจะแน่นอนแล้วฮะอย่างที่เป็นข่าวข่าวกันอยู่หลอกลวงต้มตุ๋นเป็นเงินเป็นแสนเป็นล้านแต่ผมเป็นหมอดูที่มีคำว่าหมอพราหมณ์มาทับอีกครั้งหนึ่งและผมมีครูบาอาจารย์ก็คือนายอำเภอเชษวานบุญงอก ท่านเป็นผอ.วิทยาลัยเชตวันสำนักพราหมณ์เชตวันแล้วใบประกาศผมก็ได้มาจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นคนเซ็นแล้วก็ออกมาให้ผมไม่ได้มาเพราะผมบังเอิญแต่ผมได้มาเพราะผมศึกษาร่ำเรียนการจะเป็นหมอพราหมณ์ต้องมีศีลห้าสมบูรณ์บริบูรณ์หรือศีลแปด มีความพราหมณ์คือผู้ที่ให้ความรู้กับชุมชนหรือเป็นเจ้าพิธีนำพิธีให้คนรับรู้โน่นนี่นั่นผิดทุกชั่วดีเพราะฉะนั้นหมอพราหมณ์จะทำตัวเป็นแบบกเวรลากไม่ได้ คุณจะมาเปรียบเทียบผมเป็นหมามันไม่ถูกต้องมันเป็นคำพูดที่เจ็บปวดรุนแรงเพราะฉะนั้นผมเชื่อถ้าเขามาดูมาดูสิ่งที่ผมพูดไว้ผมอยากจะบอกเขาผ่านตรงนี้ว่าสิ่งที่คุณพูดเป็นการดูถูกคนอย่างรุนแรงมากๆเวลาคุณเจ็บไข้ได้ป่วยคุณไปให้หมามารักษาก็แล้วกัน และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหมาเนี่ยสุนัขเนี่ย มันไม่สามารถซื้อกับข้าวได้ไม่สามารถหาเงินได้ไม่สามารถสร้างบุญสร้างบารมีเหมือนมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาได้ แล้วคุณเอาผมไปเปรียบเทียบกับเขาผมเลี้ยงหมาผมรักหมารักแมวบ้านผมเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวแต่ผมไม่เคยดูถูกดูแคลนหมาตัวนั้น หรือว่าแม้กระทั่งแมวของผมผมก็เคยผมช่วยเหลือดูแลผมเอาข้าวเอาน้ำให้หมาจรจัดกินเรื่อยๆเวลาที่มีโอกาสหรือว่าเจอเจอ ผมมีอาหารเม็ดติดรถตลอดเวลาที่ผมเอาไปให้ไปอาหารไปให้น้องหมาน้องแมว ผมก็จะวางจะวางเทไว้ให้กับหมาที่จรจัดที่ผมเห็นอยู่ แล้วคุณจะมาว่าผมหมอกับหมามันมันเหมือนกันเนี่ยคุณคนนั้นเนี่ยนะครับ ผมอยากจะบอกคุณนิดหนึ่งว่าสิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าเกลียดมากๆคนที่เขาเป็นปัญญาชนแล้วก็ไม่พูดเขาไม่ใช้คำพูดแบบนั้นมันเป็นการดูถูกที่รุนแรงนะครับ คือสาเหตุที่ผมออกมาพูดเนี่ยด้วยเพราะว่าผมรู้สึกเจ็บปวดในใจนะ หมอดูหลายๆคนเนี่ย เขาอาจจะทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าเวลาดูดวงแล้วคนเหล่านี้เหมือนหลอกลวงคุณโกผมก็บอกแล้วไง การดูดวงในช่อง YouTube เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ช้างไม่ว่าจะเป็นอาจารย์คทาหรือใครก็ตามที่เป็นหมอดูดังๆสินแส ต่างๆนะครับที่ท่านมีชื่อเสียงในเมืองไทยเนี่ยนะครับหรือต่างประเทศเนี่ยการดูดวงในช่อง YouTube เป็นการดูแบบครอบแบบครอบจักรวาล เป็นการดูแบบรวมๆไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นคุณจะมาเหมารวมว่าหมอดูคนนี้ดูดวงให้ดูดวงราศีนี้แล้วหรือดูดวงราศีกันแล้วราศีกันดีแต่ทำไมดวงเขาแย่แล้วมาด่าเขาเปรียบเทียบเขาเป็นหมาเป็นหมูเป็นหมาอย่างนี้ผมถามคุณหน่อยสิ่งที่คุณพูดมันถูกต้องแล้วเหรอ คุณทำถูกต้องแล้วเหรอแล้วคุณรู้หรือยังว่าคนที่คุณพูดเนี่ยเขาอาจจะมีดีกว่าคุณเขาอาจจะเป็นคนเข้าวัดทำบุญผมเข้าวัดทำบุญอยู่สม่ำเสมอเช้ามาผมก็ตื่นแต่เช้าใส่บงใส่บาตร ขณะเดียวกันเนี่ยผมไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาวันหนึ่งไม่ใช่น้อยๆหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง ผมจะต้องทำพิธีของผม และเวลาที่ผมไปทำพิธีให้กับลูกค้า ผมก็ต้องทำให้ดีที่สุด ผมเป็นหมอพราหมณ์ เป็นหมอดู ผมเชื่อว่าผมก็มีศีลมีธรรมพอสมควรทีเดียว แต่สิ่งที่คนคนนั้นมาพูดมันเป็นการกระทำที่ดูถูก ดูหมิ่น ดูแคลน ดูเกียรติกันอย่างมากเลย ผมไม่ได้ก๊อปไอ้ ไอ้คอมเมนต์ของเขาไว้ เพราะผม ผมมองว่า อ่ะโอเค เดี๋ยวผมก็บล็อกเขาทิ้งไป ไม่อยาก ไม่อยากสนใจ คือไม่อยากให้มันเป็นเรื่องเป็นราว อันนี้มันหมายถึงว่าการดูหมิ่นเหยียดหยาม ถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทได้เลยกับคำพูดของเขา คำว่าหมอดูกับหมานี่เหมือนเหมือนกัน เขาบอกหมอกับหมา เขาไม่ได้ใช้คำว่าหมอดู แต่เขาว่าหมอดูกับหมอเดาเนี่ยมีเส้นบางๆ อันเนี้ยคือคุณอย่าเอาคำว่า งมงายกับศรัทธามาอยู่รวมกัน อันนั้นน่ะเขาใช้ได้คำว่างมงายกับศรัทธามันหมายถึงว่าเป็นเส้นบางๆอันนี้ได้ แต่ถ้าจะบอกว่า หมอดู กับหมอเดาเป็นเส้นบางๆมันไม่ถูกต้องนะครับเขามีทักษะมีหลักเกณฑ์การดูมีทักษะพยากรณ์มีการดูเลขนู่นนี่นั่นมีการดูกลุ่มของดวงดาวหมอดูเขาทำนายตามหลักตามโหราศาสตร์ที่เขาได้ร่ำเรียนมา เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันปรากฏตรงหน้าของหมอดูคือการเกิดขึ้นจากกลุ่มดวงดาวหรือการเกิดขึ้นจากคำทำนายที่เขาได้รับมา เขาถ้าถึงเขาจะเดาเขาก็เดาอย่างมีหลักการ อันเนี้ยนะครับลักษณะของหมอดูจะเป็นแบบนี้ ส่วนคำว่าที่คุณพูดว่าหมอกับหมาคืออันเดียวกันมันไม่ถูกต้อง คุณพูดอย่างนี้มันไม่ได้คำว่าหมอเนี่ยคือหมอท่านศึกษาร่ำเรียนมาตั้งกี่ปีกว่าจะสำเร็จเป็นนายแพทย์ได้ แล้วท่านรักษาคนไข้เนี่ยตั้งเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วคุณเอาคำว่าหมอไปเปรียบเทียบกับหมา ผมถามหน่อยไอ้คนคนที่เม้นคนนั้นนะ สมองคุณอ่ะมันมันมันเป็นสมองหมาหรือปัญญาควายกันแน่สิ่งที่คุณพูดขออนุญาตนะครับขอโทษจริงๆสิ่งที่เขาพูดเป็นคำพูดที่เจ็บปวดมากๆคือเขาไม่ควรที่จะใช้คำนี้กับคนทั่วๆไปถ้าไปใช้คุณไปใช้กับลูกเมียคุณได้ คุณไปใช้ได้คุณจะมาใช้คำว่าหมอกับหมาอันเดียวกัน เวลาคุณเจ็บไข้ได้ป่วยก็อย่างที่ผมเรียนไปว่าคุณก็ไปให้หมามารักษาหรือคุณจะกินคงกินข้าวคุณก็กินข้าวกับหมาสิ คุณต้องทำแบบนี้ต่อไปเนี่ยผมอยากจะเตือนว่าคุณอย่าทำแบบนี้แล้วผมไม่ได้เป็นหมอดูที่ธรรมดาผมเป็นใช่ผมเป็นหมอดูธรรมดาแต่ผมมีความเป็นพราหมณ์อยู่ในตัวผมรักษาศีลห้าผมไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เคยลักทรัพย์ลักลักของลักข้าวของใครไม่ผิดลูกเมียใครแล้วผมก็ไม่เคยอ่าส่อเสียดนินทาว่าร้ายใครแต่สิ่งที่คุณทำ มันเป็นสิ่งที่เหลือที่จะรับได้ คำว่าหมอพราหมณ์เนี่ยเชตวันจะบอกว่าหมอพราหมณ์กับพระเนี่ยคือใกล้เคียงกันเป็นคนที่ช่วยเหลือเป็นคนทำพิธีทุกคนจะต้องเชื่อในหมอพราหมณ์ว่าเขาทำแบบไหนอย่างไรเพราะฉะนั้นคุณให้เกียรติผมหน่อยไม่ใช่คุณจะพูดแบบ อ่าถ้าพูดง่ายๆก็คือคำพูดเจ็บๆแบบที่คุณพูดมาก็คือคำพูดหมาๆของคุณนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะเขามองว่าผมเนี่ยเป็นหมาผมก็ใช้คำพูดหมาๆของผมนี่แหละคืนเข้าไปนะครับ ต้องขออนุญาตนะครับบางครั้งผมก็อาจจะ อ่ามันอาจจะเหลืออดเหลือทนนะครับกับสิ่งที่เขาพูดเขาไม่ควรจะใช้คำนี้ผมไม่เห็นอะไรที่มันแรงขนาดนี้มาก่อนมีคนคนนี้ที่เม้นมานี่แรงมากๆนะครับเจ็บปวดนะในบางครั้งมันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยอะไรเนี่ยเราทำคลิปวิดีโอออกไปแล้วทำไมถึงมาด่าเราได้ขนาดนี้คือเราไปทำอะไรเจ็บช้ำน้ำใจให้เขาหรือเปล่า เรามาสำรวจดูตัวเองเราก็ทำนายตามสิ่งที่มันปรากฏตรงหน้าถ้าทำนายทำไพ่ยี่สี่ ผ่านทางไพ่ยี่สี่ก็ไพ่ยี่สี่ออกมาตรงไหนก็ทำนายตามนั้นเพราะฉะนั้นคุณจะต้องหัดใช้วิจารณญาณของคุณบ้างนะครับคุณคนนั้นนั่นนะครับที่มองว่าหมอกับหมาอันเดียวกันแล้วก็เดาหมอดูกับหมอเดาเส้นบางๆเนี่ยนะครับผมไม่รู้หรอกว่าคลิปนี้ออกไปแล้วมันจะส่งผลด้านด้านไหนบ้างแต่ก็อาจจะเป็นด้านลบเยอะนะครับแต่ก็ต้องกราบขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับ ผมจะมาบอกให้เขาได้รับรู้ว่าผมเป็นหมอดูที่มีจรรยาบรรณ ผมศึกษาร่ำเรียนโดยตรงกับอาจารย์ขุนทองอสุนีณอยุธยาที่หมู่บ้านกลางเมืองนะครับรามที่ ลาดพร้าวนะครับ หมู่บ้านกลางเมืองลาดพร้าวนะครับใกล้ๆกันกับบ้านของหมอลักษณ์เลขานิเทศแต่ผมไม่ได้ไปเรียนกับหมอลักษณ์เพราะว่าหมอลักษณ์ตอนนั้นแพงมากนะครับสามหมื่นกว่าผมไม่มีตังค์ไปเรียนแต่ของอาจารย์ อาจารย์ขุนทองเนี่ยผมไปทีไรผมก็จ่ายจ่ายเรียนจ่ายเรียนจ่ายเรียนนะครับขายทองไปเรียนนะครับ ส่วนการไปศึกษาร่ำเรียนพราหมณ์เนี่ยนะครับผมไปศึกษาร่ำเรียนที่จังหวัดอุบลราชธานีที่ตำบลขามใหญ่อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีการศึกษาร่ำเรียนเนี่ย เงินที่ใช้ในการเรียนคือ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็มีค่านู่นค่านี่ก็รวมๆแล้วก็ประมาณ สองหมื่น กับ สามหมื่น นะครับศึกษาร่ำเรียนอย่างอย่างแบบเขาเรียกว่าอุกฤษนะครับ กว่าจะได้หลับได้นอนในใช้เวลาในแต่ละวันเนี่ยก็คือประมาณ ห้าหก ทุ่ม หรือแล้ววันสุดท้ายที่จะรับใบประกาศเนี่ยคือตีหนึ่งกว่าๆเลยกว่าจะได้หลับได้นอนเพราะนั้น แล้วผมกลับมาผมก็ต้องรักษาคำว่าหมอพราหมณ์ของผมให้มันได้ได้ชัดเจนมากที่สุดศีลห้า พ่อครูเชษฐวานจะบอกตลอดศีลห้าต้องสมบูรณ์ต้องบริบูรณ์ และขณะเดียวกันเวลาเราไปทำพิธีถ้าหมอพราหมณ์คนนั้นไม่ได้มีจรรยาบรรณไม่ได้มีศีลห้าก็ไม่ต่างอะไรกับงูพิษที่พ่นพิษมาใส่คน ไม่ต่างอะไรกับคำพูดเผ็ดร้อนจากโจรผู้ร้ายไอ้โจรที่พ่นใส่ไม่ไม่ต่างอะไรกับคำสาปแช่งทำให้คนคนนั้นแทนที่จะได้รับผลดีกลับกลายเป็นผลเสีย เพราะผมทำพราหมณ์มาเนี่ยยังไม่เห็นมีใครมีผลเสียสักคน ผมเชื่อในสิ่งที่ผมทำเชื่อในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เชื่อในสายของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเพราะผมอยู่ในสายของพระธรรมยุทธ์โดยตรงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอย่างผมไปทำบุญเนี่ยผมถ้าผมมีตังค์ผมก็ทำเยอะอย่างผมไปทำบุญกับหลวงตาสิริผมก็ร่วมถวายทำบุญก็สี่สาห้าพันหรือบางทีผมก็ทำผ้าป่าถวายเงินสองสามหมื่น ผมก็จะทำอยู่เรื่อยๆทำอยู่ตลอดเวลาที่ผมมีโอกาสเพราะฉะนั้น คุณต้องสำรวจตัวคุณเองก่อนสำหรับคุณคนนั้นนะสำรวจตัวคุณเองก่อนว่าคุณทำแบบผมได้หรือยังคุณถึงมาด่าเขา ถ้าคุณยังทำไม่ได้คุณอย่าเพิ่งไปด่าไปว่าเขานะครับ อ่ะนะครับคลิปนี้ก็มาไลฟ์สดให้ฟังกันเท่านี้นะครับยังไงก็ต้องกราบขออภัยทุกๆท่านนะครับหากแม้ผมใช้คำที่มันหยาบคายไปหน่อย คือ ในบางครั้งบางทีมันก็อาจจะต้องมีการโต้ตอบอะไรไปบ้าง เพื่อที่จะให้เขาได้รับรู้ว่าสิ่งที่คุณทำมันไม่ถูกต้อง หมอพราหมณ์ที่จากสำนักพราหมณ์เชตวันมีเป็นร้อยๆเป็นพันๆคน เพราะฉะนั้น ถ้าคุณด่าผมเนี่ยหรือคุณด่าหมอดูเนี่ยมันก็อาจจะกระทบถึงหมอดูคนอื่นด้วยต้องบอกว่าอย่าทำสิ่งที่มันไม่ดีควรจะทำในสิ่งที่มันดีๆแล้วชีวิตของคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จถ้าคุณอยากจะให้ชีวิตของตัวคุณเองประสบความสำเร็จคุณก็ควรจะทำตัวของคุณให้ดีที่สุดเป็นประมาณนี้นะครับโอเคครับคลิปนี้ลากันไปแล้วขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญบริบูรณ์สมบูรณ์ในสิ่งที่หวังตั้งใจวันนี้มีความสุขมากๆสวัสดีครับ